พี่น้องครับ อีกไม่นาน รอมฎอนก็กำลังจะมา มันเป็นอาคันตุกะอันทรงเกียรติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถามว่าเรานั้นได้เตรียมอะไรไว้มั่ง เพื่อที่จะให้เรานั้นอยู่ในเดือนรอมฎอนอย่างมีอรรถรส เพื่อได้อีหม่านของเราได้เพิ่มในรอมฎอน พี่น้องครับ แต่มันก็เป็นน่าเสียใจเหลือเกิน ที่รอมฎอนมาไม่รู้กี่หนแล้ว การงานของเราก็ยังไม่ถูกตอบรับ เราถือศีลอด เราจ่ายซะกาต เราบริจาค เรารณรงค์กันไปสู่การบริจาคในเดือนรอมฎอน เรารณรงค์กันไปสู่การมายังตะเราะเวห์ในเดือนรอมฎอน พี่น้องครับ นั่นคือสิ่งที่ดีงาม แต่สิ่งสำคัญที่เราจะตระเตรียมก่อนที่รอมฎอนจะมาถึง คือเตรียมหัวใจของเราให้มันสะอาด เดือนที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ เดือนแห่งความยิ่งใหญ่ ต้องการหัวใจที่ใสสะอาดที่บริสุทธิ์ เพื่อที่จะให้อีหม่านของเรา อามานของเรานั้นถูกตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันน่าเสียดายเหลือเกิน เมื่อรอมฎอนเข้ามา เดือนรอมฎอนเข้ามา มีเรื่องราวที่ทางโลกโซเชียล เปดมายังเปดว่า 20 ดูเดือนในดูเดือนนอก พี่น้องครับ ใจความสำคัญของมัน ของรอมฎอนคือทำพรือพี่น้องครับ ให้เดือนรอมฎอนของเราเป็นเดือนที่อัลลอฮ์ทรงตอบรับ เราต้องถามว่าไอ้เนี้ยคือสิ่งนี้ทำพรือให้เราถูกตอบรับ นั่นพี่น้องครับ ไอ้สิ่งนี้คนไม่ค่อยถาม คนไม่ให้ความสำคัญ แต่ให้ความสำคัญในเรื่องที่มันเป็นเรื่องของหลักการฟิกฮ์ แต่เรื่องของหัวใจที่อัลลอฮ์ทรงตอบรับพี่น้องครับ เราไม่เคยสนใจมันเลยว่าเราจะ การงานของเราถูกตอบรับหรือไม่